วันที่ 12 เดือน 7 ปีเถาะธาตุไฟปีที่ 24 ตามปฏิทินเทียลี่ ทางใต้ทะเลตะวันตกทะเลทรายร้อยลี้ ทุกวันที่ 15 เดือน 7 ล้วนเป็นทรายดูด ทรายดูดดังสายน้ำ ไม่ระวังตกลงไปมีแต่ตายไม่มีรอด คนท้องถิ่นเรียกว่า วันทรายดูด โรงเตี๊ยมทะเลทราย เอามา แล้วก็เอวกำลังผิวเลยเนี่ยเครื่องกำลังติดเนี่ยมาเร็ว เอาดื่ม
เอามาแล้ว
ประกาศจับ
อย่าช้ามาแล้ว
ทั้งเมืองประกาศจับนักโทษราชสำนักไปอีโหชาวบ้านที่พบเห็นต้องแจ้งทางการถึงจะได้เงินรางวัลทองคำ10,000
เร็วเร็วเร็ว
ตำลึง
ท่านมีรอยดำตรงหน้าผาก
เอาดื่มสิดื่ม
คิ้วมีพลังชั่วร้ายกำลังจะเกิดหายนะนองเลือดเอ้า
พี่ใหญ่
อยากให้ข้าดูดวงให้ไหม
อย่าวู่วาม อย่าสนใจเขาพี่ใหญ่ใจเย็นหน่อย
ประกาศจับ
เขาเป็นใครมาจากไหนนะ
เสี่ยวเอ้อ
ให้ไหนท่าน
สุรากลั่นหนึ่งช่าง
อ๋อได้เลย
ทำไมเขาถึงทำเช่นนี้
เฮ้ยโธ่เขาทำอะไรเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอมาแล้ว ประกาศจับ
ท่านคือไปอีโหใช่ไหม ไปอีโห ข้ารู้อยู่แล้วว่าท่านต้องมา
ขอบใจนะ
ฮะ สรุปท่านคือไปอีโหใช่หรือเปล่า
ไปอีโหอะไร
ท่านไม่ใช่ไปอีโหจริงหรือ
ข้าไม่ใช่ไปอีโหจริงๆเจ้านั่นแหละไปอีโหทั้งตระกูลพวกเจ้าล้วนเป็นไปอีโห
พูดจริงฮะไปอีโหไม่มีทางทำท่าเช่นนี้ ท่านลุงรอข้าด้วย
ใครเป็นลุงเจ้า
งั้นพี่ใหญ่
ข้าก็ไม่ใช่พี่ใหญ่เจ้านะ
พี่โห
พี่โหอะไร
ไปอีโหไง
ข้าบอกแล้วไงว่าไม่ใช่ไปอีโหนะ
หมูเสื้อเทา
เจ้าบ้าไปแล้วเหรอ
จูหวง8 ปีแล้ว ในที่สุดก็รอจนถึงวันนี้ ไม่มีวันไหนที่ข้า ไม่คิดถึง วันที่เราต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กัน วันที่13 เดือน 7 ปีเถาะธาตุไฟปีที่24ตามปฏิทินเทียนลี่วันทรายดูดวันที่1เมืองหงรื่อ
อย่าปล่อยเขาหนีไป
ใครก็ได้จับเขาไว้ จับไปเร็วใครก็ได้
ใครก็ได้
ใครก็ได้
จับเขาไว้อย่าปล่อยเขาหนีไป
จับหน่อยจับ
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
พาตัวไป เจ้าเป็นใคร
แล้วจะเป็นใคร
นี่หัวหน้าหน่วยลาดตระเวนเมืองหงลื่อของเราวินหลิงยังไม่ได้ไปอีก
เมืองหงรื่อหรือ
ข้าอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนมาจับข้ากันแน่
เทพโอสถลาดตระเวนล่วงเกินท่านผู้เฒ่ายากที่จะรักษาชีวิต จับตัวไว้ เอาจับตัวเลย ตัวโอ้ย ไอ้ยาโดนแน่ฮ่า โอ้นั่นไงอยู่ข้างบนนั่นน่ะ อยู่ข้างบนนั่น ตามไป เฮ้ยอย่าหนีนะ หยุดนะ เมืองหงรื่อ เมืองหงรื่อ
สหายท่านนี้ขอถามหน่อย โรงเตี๊ยมฉางเฟิงไปทางไหน
ข้าก็ไม่ใช่คนท้องถิ่นไม่รู้สิ
วันที่13เดือน7ทรายดูด3วันผู้ที่ตกลงไปในทรายดูดจะกลับมาไม่ได้ มีแต่ตายไม่มีรอด อีกหนึ่งเครื่องก็ยามอู่แล้ววันทรายดูดไม่ใช่เรื่องเล็กๆอย่าออกจากเมืองเลย
วันทรายดูดเหรอ เจ้าเป็นใคร ยุทธภพเชื่อว่าไปอีโหเชื่อว่ามนุษย์มีความดีงามโดยกำเนิดเมืองหงรื่อนี้ภายนอกดูสงบและใจดีแต่ว่าภายในเน่าเฟะผู้คนน่าซื่อใจคดเมื่อวันทรายดูดสิ้นสุดก็คือวันที่ทั้งเมืองถูกทำลาย
ทำไมเจ้ายังไม่ไปอีก
วันทรายดูดเจ้าจะให้ข้าไปไหน
ข้ามีที่ดีๆให้ไปอยู่
ที่ไหน
คุกของหน่วยลาดตระเวน
หลีกไปหลีกไป หลีกไป
ยิ่งดูยิ่งเหมือน
เหมือนอะไร
เหมือน
เหมือนปู่เจ้าสิตั้งแต่ได้พบกับเจ้าข้าก็ไม่เคยได้เจอเรื่องดีๆเลย
ท่านลุง นี่ก็คือพรหมลิขิตไงล่ะ
ใครมีพรหมลิขิตกับเจ้ากัน
หุบปาก
จะดุทำไม
ดูทำไม
เทพโอสถ
หยุด เกิดอะไรขึ้น
เทพโอสถนี่เป็นใครล่ะเนี่ย
เมืองหงหรือนี่นะคนส่วนใหญ่ล้วนเลี้ยงชีพด้วยการผลิตยา ดังนั้นยานี่เป็นสิ่งสำคัญของเมืองหงหรือ ชาวบ้านทั้งเมืองนี้ล้วนนับถือเทพโอสถ
แสดงว่าเทพโอสถคือเสาหลักแห่งจิตวิญญาณของชาวบ้านในเมืองสินะ
เมืองหงหรือนี้ไม่ธรรมดานะเมื่อก่อนยากจนข้นแค้น ตั้งแต่มีเจ้าเมืองคนใหม่มาเมื่อ30 ปีก่อน ในเวลาเดียวกันก็มีนิกายโอสถเทพและญาติร่วมอาภรณ์ ทำให้เมืองหงหรือนี่เจริญรุ่งเรืองขึ้นมา
เทพโอสถเทพโอสถมาแล้ว
เทพโอสถมาแล้ว
เฮ้ยถอยไปถอยไป
เทพโอสถมาแล้ว
อันนี้ระวัง
ถอยไปไกลๆหน่อยถอยไป
เทพโอสถท่านเทพ
มาแล้วมาแล้ว
บอยถอยไงแล้วถอย
โอสถ ไหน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 
หลีกไป
เทพโอสถมาแล้วท่านเทพโอสถมาแล้ว
เข้าเร็ว
เฮ้ยท่านเทพ
ท่านเทพโอสถ
ท่านเทพโอสถ
โอสถมาแล้วท่านเทพโอสถ
คารวะท่านเทพโอสถ
ท่านเทพโอส
ท่านเทพ
ถ
คารวะท่านเทพโอสถ
โอสถ ท่านเทพ
ท่านเทพโอสถ
ท่านเทพโอสถคารวะ ท่านเทพโอสถ
ท่านเทพ
เทพโอสถ ท่านเทพโอสถจริงๆ
หยุด
อุยหลิงขอคารวะเทพโอสถ
ขอรับ ไปกัน <laughs> สำนักถังเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกวันทรายดูดพักอยู่ที่เมืองท่าน3 วันไม่รู้กฎของเมืองนี้หวังว่าท่าน จะให้อภัย
สำนักถัง สำนักถังมาเป็นเกียรติของเมืองเล็กๆไม่รู้กฎไม่ผิด
เช่นนั้นก็ขอบคุณเทพโอสถแล้ว เทพโอสถช้าก่อน บนตัวท่านเทพโอสถจะปล่อยให้กลีบดอกไม้ร่วงใส่ตามใจชอบได้อย่างไรกัน
เฮ้ย
เทพโอสถ
เทพโอสถ
โอสถ
อะไรกันเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ทำไมถึงเป็นเช่นนี้
ฆ่าคนแล้วฆ่าคนแล้ว
มีคนฆ่ากันเหรอ
เฮ้ย
ไม่ได้
ทำไ
ท่านเทพ
ทำเช่นนี้
มเทพโอสถเป็น
โอสถ
อะไรกันเนี่ย
แบบนี้ข้าไม่เข้าใจ
อะไรกันเนี่ย
ทำไม
เป็นการทวงคืน
โอ้ย โอ้โห
นี่เป็นเรื่องอะไรกันเนี่ย
ความ
จวนเจ้าเมือง
สหายรักของข้าทั่ว เทพโอสถ ใครเป็นคนฆ่า
เรียนท่านเจ้าเมือง วันนี้ตอนเทพโอสถออกลาดตระเวนจู่ๆบนกำแพงมีอักษรเลือดปรากฏบนนั้นเขียนคำว่าเทพโอสถ คนของทหารรักษาเมืองบอกว่าคนของสำนักถังเป็นคนฆ่าเทพโอสถ
ข้าไม่สนว่าใครที่มาเล่นกลหลอกลวงหากทำร้ายคนเมืองหงรื่อของข้า ข้าจะไม่ยอมเด็ดขาด
ทหารรักษาเมืองบอกว่าคุณหนูใหญ่เป็นคนช่วยคนของสำนักถัง คนที่อยู่กับพวกเขายังมีคนนอกอีก2 คน
ประกาศจับทั่วเมือง
ท่านเจ้าเมือง แล้ววินหลิง
ต่อให้เป็นบุตรสาวข้า ข้าก็จะไม่ปกป้องเด็ดขาด
ขอรับ
ออกไปเถอะ
เป็นอย่างที่ข้าคาดไว้จริงๆ คนของสำนักถังมาแล้ว
ผู้สูงศักดิ์ ร่างกายของข้าแย่ลงเรื่อยๆแล้ว
ขอเพียงทำตามแผนของข้า รออีก3 วัน ย่านร่วมอาภรณ์ของข้า เข้าง่ายแต่ออกไม่ได้ ต่อให้คนชั่วเข้ามาทุกคนยังกตัญญู วันนี้เจ้าบุกรุกย่านร่วมอาภรณ์ของข้า ไม่ทราบว่าเป็นคนดีหรือคนชั่วเป็นคนหรือว่าผี
เป็นคนดีแล้วอย่างไรเป็นคนชั่วแล้วอย่างไร ข้าก็อยากรู้เหมือนกัน ผู้นำถัง ท่านเป็นคนหรือผีกันแน่
พวกเจ้าฆ่าเทพโอสถ แล้วยังบุกรุกย่านร่วมอาภรณ์ของข้าอีกใจกล้าเกินไปแล้ว
บังเอิญนักข้ามาเพราะเรื่องนี้พอดี เทพโอสถตายเพราะถูกพิษ ท่านน่าจะรู้ดีกว่าข้านะ
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับข้า
เมื่อ 30 ปีก่อนศิษย์ในสำนักถัง3คนลักลอบผลิตยาพิษ วางยาพิษฆ่าเพื่อนร่วมสำนัก19คนวิธีการของพวกเขาโหดร้ายมากคนในยุทธภพเรียกกันว่าสามผีแห่งสำนักถัง
เจ้ามาเพื่อเล่านิทานอย่างนั้นหรือ น่าเสียดาย ข้าไม่ชอบฟัง
ใกล้ถึงช่วงน่าตื่นเต้นแล้ว ต่อมาสามผีแห่งสำนักถังหนีออกจากเสฉวนแต่สำนักถังออกคำสั่งไล่ฆ่าในยุทธภพทำให้สามผีแห่งสำนักถังนอนไม่หลับทั้งคืนจนกระทั่งวันหนึ่ง
พอแล้ว
สามผีหนีไปยังเมืองหงรื่อ อีกอย่างข้าได้ยินมาว่าเมื่อ30 ปีก่อนจู่ๆก็มีเจ้าเมืองมาเมืองหงรื่อและในเวลาเดียวกันก็มีนิกายโอสถเทพและย่านร่วมอาภรณ์นี่คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกใช่ไหม
นี่เจ้าเป็นใครกันแน่
ข้าเป็นใครไม่สำคัญหรอก ข้าไม่ยุ่งเรื่องในยุทธภพมาหลายปีแล้ว เพียงแต่ถูกดึงเข้ามาเพราะเรื่องนี้
พวกเจ้าออกไป
สามผีแห่งสำนักถังพี่ใหญ่ถนัดใช้เข็มคราวมังกรสีเงินเจ้ารองถนัดใช้เข็มพกาแดงสลายเมฆสีแดงส่วนเจ้าสามถนัดใช้เข็มเหล็กนินสีดำเมื่อครู่ท่านโจมตีข้าด้วยเข็มพกาแดงสลายเมฆ และข้าพบเข็มคราวมังกรในสถานที่เสียชีวิตของเทพโอสถถ้าเราไม่ผิดแล้วก็ท่านคือเจ้ารองถังเหวยถัว ส่วนเทพโอสถคือเจ้าสามถังเหวยหลัวส่วนพี่ใหญ่ก็คือ ถังเหวยอิน คนของสำนักถังเข้าเมืองหงรื่อมาแล้วบอกว่าจะมาตามศิษย์ในสำนักสามคนกลับไป
คนของสำนักถังเข้าเมืองหงรื่อมาแล้วหรือ
อีกอย่างอาการถูกพิษของเทพโอสถแม้แต่คนของสำนักถังก็ไม่เคยเห็นคงไม่ได้มาจากย่านร่วมอาภรณ์ของพวกท่านหรอก